สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการเริ่มต้นที่จุดสบายๆกับกระเจี๊ยบจิ๊บจิ๊บใน EP ที่ 34 มีชื่อตอนว่าคุณค่าของเวลาค่ะ เวลาเป็นสิ่งที่มีค่ามาก ผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกคนจะต้องเห็นคุณค่าของเวลา การสูญเสียเวลาเป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คนเราไม่อาจซื้อเวลานาทีสุดท้ายของชีวิตให้ยืนยาวขึ้นได้ หรือไม่อาจซื้อเวลาให้ยาวนานกว่าวันละ 24 ชั่วโมง แต่สามารถร่นเวลาได้ เช่น การหาที่พักใกล้ที่ทำงาน การออกเดินทางในช่วงเวลาที่รถไม่ติด แม้แต่การอาบน้ำให้เร็วกว่าคนอื่นสัก 5 นาที 5 นาทีนั้นก็คือเวลาที่เพิ่มขึ้นมากกว่าคนอื่นนั่นเอง เมื่อเรารู้สึกว่าสิ่งใดมาดึงเวลาอันมีค่ามากเกินไป ให้จงวิเคราะห์วิธีการลดการใช้เวลานั้น เช่น การเล่นอินเทอร์เน็ต การตอบอีเมล การเล่นเกมคอมพิวเตอร์ การดูโทรทัศน์ ดูละคร หรือกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ให้เราพยายามจัดสรรเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ แม้แต่บางสิ่งที่เราจะต้องใช้เงินซื้อ เช่น การชมภาพยนตร์ ถ้าเราดูไปสักครึ่งเรื่องแล้วรู้สึกว่าไร้สาระเสียจริงๆ อย่ากลัวที่จะเดินออกก่อนภาพยนตร์จะจบ ให้เอาเวลาที่เหลืออยู่อีกเกือบชั่วโมงไปทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์จะดีกว่า บางคนเสียดายเงินค่าตั๋ว โดยหารู้ไม่ว่าการที่เราทนดูเรื่องไร้สาระจนจบนั้นจะเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลา แต่การยอมเสียเงินแล้วเก็บเวลาไว้เป็นการตัดสินใจที่ฉลาดกว่า คุณค่าในที่นี้ไม่ใช่การตีค่าเป็นมูลค่าทางเงินเพียงอย่างเดียว การเล่นกับลูก1 ชั่วโมงก็มีคุณค่ามหาศาลจนเทียบเป็นตัวเงินไม่ได้ ความรู้สึกดีๆนั้นจะได้ถูกบันทึกไว้ในจิตใต้สำนึกของลูกตลอดไป หนังสือบางเล่ม ซีดีเพลงบางแผ่น ไม่มีค่าสมควรแก่การเสียเวลา หากเราซื้อมาแล้วเพิ่งรู้ว่าตัดสินใจผิด คิดว่าต้องทนอ่านให้จบเล่ม หรือการฟังให้หมดแผ่นจะได้คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป เป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องนัก แม้แต่รางวัลบางอย่างที่จะต้องใช้เวลาในการสะสม เช่น การสะสมแต้ม การสะสมยอดชำระ การสะสมไมล์ หรือการสะสมอื่นๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้จิตใจของเราหมกมุ่นอยู่กับเรื่องที่ไม่สมควร แม้คุณจะทำแต้มจนได้ของรางวัล แต่เวลาและพลังงานที่ต้องสูญเสียไปกับการคิดมีค่ามากกว่านั้น ให้เอาเวลาไปคิดเรื่องอื่นที่สำคัญดีกว่า นอกจากว่าคุณจะยกหน้าที่นี้ให้คนอื่นไปทำแทนได้ เช่น ให้ลูกให้หลานช่วยคิดแทน มีผู้บริหารบางคนยกหน้าที่ให้เลขานุการคอยคิดคำนวณรางวัลจากการสะสมไมล์หรือส่วนลดบางอย่าง ถ้าคิดคำนวณแล้ว การจ้างคนเพิ่มอีกหนึ่งคนให้ทำงานแทนตนเอง และผลตอบแทนที่ได้จากงานนั้น มีมูลค่ามากกว่าค่าจ้างก็ถือว่าคุ้มค่า และเป็นการสร้างงานเพิ่มให้คนอื่นๆอีกหนึ่งตำแหน่งด้วย แต่ให้พึงระลึกไว้เสมอว่าของฟรีนั้นไม่มีในโลก ตราบใดที่เจ้าของธุรกิจยังไม่บรรลุสูงกว่าชั้นโสดาบัน สิ่งที่เขาให้เป็นรางวัลย่อมต้องการผลตอบแทน คุณอาจจะต้องซื้อของเพิ่มขึ้น หรือพยายามบินเพื่อให้ได้ไมล์สะสมเพิ่มขึ้นโดยที่คุณไม่รู้ตัว เพื่อจะให้ถึงจุดที่จะได้รับรางวัล หากเป็นเช่นนั้น ตัวคุณเองก็ไม่ต่างจากหนูตะเภาที่พยายามวิ่งให้ถึงจุดหมายเพื่อกินถั่ว 2-3 เม็ดเป็นรางวัล ในการซื้อสินค้าที่จำเป็นต้องใช้อยู่แล้วในปริมาณที่มากขึ้นจะได้ราคาที่ลดลง ทั้งเวลาที่ใช้ในการซื้อสินค้าก็จะลดลงด้วย หากต้องเดินหรือขับรถไปหน้าปากซอยเพื่อซื้อแชมพูสระผมขวดใหม่ ทุกเดือน นอกจากจะซื้อได้ในราคาที่แพงกว่าซื้อส่ง เวลาที่เสียไปเทียบเป็นมูลค่าแล้วมากกว่าค่าแชมพูสระผมเสียอีก ดังนั้น ถ้าสินค้าใดที่ไม่มีวันหมดอายุ หรืออีกนานมากกว่าจะหมดอายุ และเป็นสินค้าที่เราจำเป็นต้องใช้ประจำ การซื้อแบบราคาส่งจะถูกกว่ามาก แน่นอนว่าคุณต้องซื้อในปริมาณมากพอที่จะเรียกว่าการขายส่ง เช่น ซื้อทีละ1โหล หรือ1กล่องใหญ่ แต่ราคาคุ้มค่ากว่าแน่นอน มีการสำรวจพบว่าผู้ประสบความสำเร็จทางการเงินส่วนใหญ่จะวางแผนการซื้อของล่วงหน้าในแต่ละเดือน โดยการวางแผนนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในการบริหารเวลาค่ะ ทุกวันก่อนนอน เราควรวางแผนการใช้เวลาในวันรุ่งขึ้นไว้ก่อนเสมอ คนเรามักจะวางแผนการใช้เงิน แต่ไม่ค่อยวางแผนการใช้เวลา ทั้งๆที่มีความสำคัญไม่แพ้กัน งานบางอย่างไม่จำเป็นต้องทำเอง เช่น การเอารถไปล้าง การส่งพัสดุไปรษณีย์ การชำระค่าน้ำ ค่าไฟ การไปธนาคาร หรือในเรื่องเล็กๆน้อยๆต่างๆ ถ้าสามารถใช้คนอื่นไปแทนได้ก็เป็นสิ่งที่ควรทำค่ะ ผู้ที่รู้คุณค่าของเวลา มักจะไม่ผัดวันประกันพรุ่งค่ะ และเจี๊ยบก็ขอให้เพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านได้เห็นถึงคุณค่าของเวลา และใช้เวลาในแต่ละวันที่มีเท่ากันใน 24 ชั่วโมง ได้ทำคุณประโยชน์ให้กับตัวเอง และได้ทำคุณประโยชน์ให้กับผู้อื่นนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ